พี่น้อง มันเป็นน้ำแข็ง โอ้มันลื่น มันลื่นไปไม่ได้ก็มันลื่น ว้า บ่เล่นสกีเลยอู้ พี่ก็ไม่กล้าไปแล้วค่ะ มืนหัวแตกเลยค่ะมืนหัวแตก เป็นน้ำแข็งจังไงคักเลยพี่น้องเป็นน้ำแข็งไปเบิดทิบเลย น้ำเป็นน้ำแข็ง โอ้ ไปจ้ะ ทำไมมัวมัวมัวมืดมันมัว บางทีกล้องอีกก้อนก็มัวนะคะเพื่อนๆ เป็นเพราะกระจกข้างหน้ามันมัวนี่แหละ ตอนนี้สวยค่ะสวยสวยตอนนี้ภาพคมชัดนะคะ โอ้ยด้านหน้านู้นขาวโผล่สวยมากพี่น้องดูสิ มาหอบมันไปไว้เก็บความสวยงามไว้ดูนานๆ โอ้โห อลังการความสวยงามจ้า ขี่รถลัดล่อ ลงไปหอดสงขลา <laughs> ขี่รถลัดเลาะ ว้ายว้ายรถมันเต้นน่ะรถมันเต้น อุ้ยตรงนี้มันสวยมากต้นไม้มันหนามันจะสวยพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ว้าวข้างๆนี้มันสวยมากเลยอ่ะ ถ้าต้นไม้หนานะก็จะสวยสวย หมดแล้วค่ะ อยากให้พี่น้องได้ดูต้นไม้ข้างหน้านู้นน่ะดูนู่นน่ะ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 สวย ไปแล้วผ่านแล้วจ้า ผ่านแล้ว แต่ซอยหน้านี้สวยมาก ยังไม่ปิดนะคะซอยหน้าสวยค่ะ <laughs> อ้าวซอยข้างหน้าสวยอ่ะเดี๋ยวก่อนเห็นอยู่โอ้ไม่ใช่สิมันอยู่โซนนู้น สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆอย่าไปอย่าไปอู้เนี่ยนะยังสวยเลยนี่โอ้โห ขาวสว่างเลยพี่น้องขาวสว่างเลยว้าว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  เอาจิกรบ้าอยู่คนเดียวนะเนี่ย <laughs> พี่น้องจิกรบ้าอยู่คนเดียว
Gesehen, ne?
สวยไม่ดูแล้วค่ะดูแต่ต้นไม้ <laughs> ผัวบอกว่าไปดูนกตรงนั้นสิ ไม่ดูอะดูต้นไม้ต้นไม้มันสวย <laughs> ฤดูกาลนี้ต้องดูต้นไม้มันสวยอ่ะสวยจริงๆด้วยโอ้ยสุดยอด ถ่ายกระจกรถก็มัวมัว มันก็เลยไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ ถ้าไปอยู่ด้านนอกมันจะสวยมากกว่านี้เยอะเลยพี่น้อง อันนี้มันผ่านกระจกออกไปเนาะ กระจกรถ ชมลูกสีขาวกันนะคะ ลูกสีขาว พี่น้องชมไปค่ะ ถ่ายย้อนแสงนะคะนี่ เอาจากมืดสักหน่อย วิทยากรถ่ายย้อนแสง นกก็เยอะ ธรรมชาติก็สวย คลิปวิดีโอนี้พาเพื่อนๆชมโลกสีขาวนะคะ โลกสีขาวจริงๆด้วย ขาวไปหมด ดิน ต้นไม้นะคะ ศพขาวโพลนไปหมด
Das ist eine Vogel.
ต้นนี้ ถ้ามันโดนแสงแดดมันก็จะไปนะเพื่อนๆ มันก็จะไม่สวยนะคะ มันจะโดนแสงแดดมันก็จะเริ่มละลายเป็นน้ำนะคะ เราต้องรีบมาชมก่อนที่มันจะไปเสียก่อนค่ะ เดี๋ยวมันก็กลับบ้านมันแล้ว มันมาเยือนโลกนิดๆมันก็ไปแล้ว เอาเข้าหมู่บ้านแล้วจ้า โอเคนะคะ พี่น้อง ยายกรปิดกล้องแล้วนะ เข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ โอ้โห สวย so beautiful ลานธรรมชาติ ไข่ ว้าว พี่น้องมันสวยมากเลยแถวนี้ ว้าว ซุปเปอร์ ป๊าด ถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันจะแบบขาวอ่อนๆนะพี่น้องนะ ขาวฟ้าๆ แต่นี่กล้องยายกรมันไม่ค่อยจะเพอร์เฟกต์เท่าไหร่ โอ้โห มาโซนนี้ยิ่งโคตรสุดยอดเลยอะ ว้าว ได้ใจจริงๆเลยวันนี้ โอ้โห อลังการจริงๆ รู้สึก เอ้า ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ข้างหน้ารู้สึกจะไม่สวย ชมวิวค่ะเพื่อนๆ ก่อนเอาวิวมาให้ชมค่ะ ตอนนี้ยายกรมาถึงฝั่งทะเลแล้วนะคะ ทะเลเป็นน้ำแข็งค่ะตรงนี้ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งค่ะ แต่ไปตรงนู้นไม่เป็นนะพี่น้องนู้นไม่เป็นนะคะ เป็นเฉพาะ แถวๆนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ชมวิวต้นไม้สวยๆ นู้นเขามาเล่นสกีกันค่ะ มองไปไกลๆนู้นมีคนกลุ่มดำ เล่นสกีนะคะ <laughs> ยายกรทำไมไม่ซื้อมาเล่นเหมือนเขาบ้างอะ ค่ะโอ้โห ทุกคนมาสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ โอ้โหนะคะ ห้วยด้านล่างนู้นก็เป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ตรงนู้นเป็นน้ำแข็งหมดเลย ไปค่ะ พี่น้องมาเที่ยวหาดทรายสีขาวจ้า หาดทรายสีขาวสวยงามจริงๆ พี่น้องมามามา สวยงามมากเลยค่ะ นี่ หิมะกำลังโปรยลงมา เห็นไหมรีดแรกรีดแรกมันโปรยลงมานะคะ สวยจังเลย พี่น้องหาดทรายสีขาวคนมาเดินเยอะนะคะ ดูค่ะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดแห่งความสวยงามจริงๆ เฮ้ย ดูฝั่งนู้นค่ะ สุดยอดพี่น้องมาเด้อผู้ใดอย่ามาย่าง นะคะ หาดทรายสีขาวต้นไม้สีขาว ขาวไปหมดเลย ดูนู่นค่ะ อ่ะพี่น้อง หนาวเย็นค่ะ สุดยอดจริงๆพี่น้องสวยมาก เอามาให้ชมเต็มที่นะคะ ไปค่ะ ชมกันแล้วเฮากันย่างกันพี่น้องย่างกันจ้า มาแก้ชุดอาบน้ำไปว่ายน้ำกันพุ่นนะคะ น้ำเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องคนมาเดินเยอะมากเลยนะจ๊ะ นะคะ ไปค่ะพี่น้อง มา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 เล่นกับหิมะ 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 มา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  มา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  มามามา รับเอานะ เอาไปเลย ไปแล้ว